Romaritime Flower ดอกไม้ดูดซับน้ำเด้งดึง แปดสิบเก้า อันอยู่รอบๆฟอนเทน มีทั้งบนบกและในน้ำ เก็บไว้อัพน้อง Freminet กัน ไปเก็บกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเก็บของกันอีกแล้วครับผมกับไอเทม Romaritime Flower หรือว่าดอกไม้ที่เอาไว้อัพน้อง Freminet นั่นเอง ไม่รอช้าดีกว่าไปเก็บกัน อ่ะก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผม ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้นะครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะ สำหรับการเก็บดอกไม้ Romaritime Flower เนี่ยเขาจะมีทั้งบนบกแล้วก็ใต้น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเริ่มบนบกกันก่อนนะครับ และเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำด้วยนะครับในการเก็บเจ้า Romaritime Flower บนบกนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยครับที่ตัวของวาร์ปด้านบนสุด วิ่งลงมาเราก็ไล่ตามหาดไปเรื่อยๆครับ ก็จะเจอกับดอกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเก็บไม่ได้นะ แต่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำครับ ตีเข้าไปครับ มันก็จะบวมน้ำขึ้นแบบนี้ ถึงจะเก็บได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกที่หนึ่งเนาะ ไล่ไปต่อเลยครับ เกาะเล็กๆด้านนั้น สอง วิ่งลงมาแถวๆคนตกปลาครับ สาม สี่ ห้าครับ โซนด้านบนจะมีทั้งหมด ห้า อันนะครับ ถัดมามาโซนที่สองนะครับ ให้เราเนี่ยวาร์ปไปตัวของหน้าน้ำพุได้เลย เสร็จแล้วกลับหลังหันกลับครับผม ปีนภูเขาด้านบนนี้ไปครับ เราก็จะเจอกับอันที่หกครับ เจ็ดครับ แปด เก้า แล้วก็สิบ และสิบเอ็ดครับ ด้านบนนี้จะมีหกอันครับ รวมไปแล้ว สิบเอ็ด จุดถัดมานะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยวาร์ปมาในบริเวณข้างๆเมืองตรงนี้ครับผม วิ่งออกมาด้านข้างนะครับ ลอดรูกำแพงตรงนี้นิดนึงครับ เจออันที่สิบสองครับ สิบสาม สิบสี่ ตรงนี้จะมีสามดอกครับ ถัดมาครับมาที่ตัวของเกาะเอรินัสนะครับผม วาร์ปมาที่วาร์ปด้านบนสุดของเกาะได้เลย กระโดดลงไปครับ ตรงๆด้านบนครับผม บินไปเรื่อยๆเลย ออกทางขวามานิดหน่อยครับ เราก็จะเจอกับด้านล่างนี้เลยครับ สิบห้าครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เสร็จแล้วนะครับ มาต่อกันที่อันที่ สิบเก้า วาร์ปมาทางด้านขวามือบ้างครับ teleport ไปเลย เสร็จแล้วกลับหลังหันครับผม วิ่งถอยย้อนกลับไปครับ ก็จะเจออีกหนึ่งทุ่งนะครับผม ผมแอบกำจัดมอนนะครับผม แล้วก็เริ่มเก็บเนาะ อันที่ สิบเก้า ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อุ๊ย หลังหินครับ ยี่สิบสอง ตรงนี้จะถึง ยี่สิบสอง อันครับ มาต่อเนื่องที่เกาะอิลินัสนะครับ วาร์ปลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านบนบกอยู่นะ กลับหลังหัน แล้วก็เดินลงไปด้านล่างครับ ยี่สิบสาม ครับ เสร็จแล้วออกทางขวามือต่อเนื่องมานิดนึงครับ เป็นอันที่ ยี่สิบสี่ เสร็จแล้วขวาตรงๆไปเลยครับของแมป ม้วนกลับมานิดนึงครับ อยู่ทางด้านบนนั้นครับ ก็จะเจอกับอันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มาต่อเนื่องอันที่ ยี่สิบเก้า ที่หน้าดันเจียนด้านล่างนะครับผม กดวาร์ปมาได้เลยครับ เดินย้อนกลับขึ้นไปด้านบนครับ ว่ายน้ำไปเกาะอันเล็กๆด้านหน้าครับ ก็จะเจอกับอันที่ ยี่สิบเก้า ครับ สามสิบ ครับผม ไม่ตีมอน สามสิบเอ็ด ครับ เสร็จแล้วนะครับผม วิ่งออกทางขวามาได้เลยครับ เพื่อนๆไปเกาะเล็กๆทางด้านขวามือนะครับ สามสิบสอง สามสิบสาม แล้วก็ไปเกาะทางด้านล่างต่อเนื่องครับ มุดลงไป สามสิบสี่ สามสิบห้า ครับ ก็วนกลับมานิดนึงครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ครับ บนบกเนี่ยจะครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามสิบแปด อันครับผม ซึ่งก็ถือว่าเก็บไม่ยากนะครับ บนบกใช้ตัวละครธาตุน้ำนิดหนึ่งครับ สำหรับใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเริ่มกันที่วาร์ปทางด้านซ้ายมือของเมืองฟอนเทนตรงนี้นะครับผม วาร์ปไปได้เลย ว่ายขึ้นมาด้านบนครับ มันจะมีดอกไม้บางอันเนี่ยผมเก็บไปแล้วนะครับผม แต่เราก็จะนับไปด้วยนะ ตรงนี้จะมีอยู่ สาม ดอกครับ สามสิบเก้า ครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ครับ จาก สี่สิบเอ็ด นะครับผม ออกไปทางขวามือ แล้วก็ขึ้นไปทางบนนี้ครับ ก็จะเจอนี่เลยครับ สี่สิบสอง ไปขึ้นมาด้านบนนิดหนึ่งครับ นี่เลย สี่สิบสาม ครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนฝั่งนี้ครับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปต่อเนื่องกันเลยครับ ฝั่งตรงข้ามกันบ้าง ก้มลงไปเลยครับ สี่สิบห้า แล้วก็ว่ายขึ้นครับ ทางขวามือ อึ๊บ สี่สิบหก ครับ จากนั้นเรากลับมาที่ตัวของวาร์ปอีกหนึ่งรอบนะครับ วาร์ปเดิมเลย ทีนี้เราจะลงล่างกันบ้างครับ เมื่อกี้เราขึ้นบนไปเนาะ ตอนนี้ สี่สิบหก อันแล้วนะครับ ลงด้านล่างได้เลยครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ครับ ไปต่อเนื่องตามทางน้ำไปก่อนครับ สี่สิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบ ครับผม ห้าสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ห้าสิบเอ็ด นะ ซึ่งเราเนี่ยจะวาร์ปมาวาร์ปด้านล่างตรงนี้นะครับผม จากของเดิมครับ วาร์ปไปเลย วาร์ปมาถึงแล้วนะครับผม ทางด้านซ้ายมือของวาร์ปนะครับ ไปได้เลยครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ครับ เสร็จแล้ว ออกซ้ายไปอีกนิดหนึ่ง ขึ้นมาด้านบนครับ ห้าสิบสาม แล้วก็ ห้าสิบสี่ ครับ วาร์ปถัดมานะครับ มาตรงกลางกันบ้างนะครับผม วาร์ปไปได้เลยครับ พอวาร์ปมาถึงแล้วนะครับผม ก็ขึ้นมาด้านบนครับ ออกทางด้านขวามือได้เลยครับ มีน้ำพุ่งๆอยู่นั่นเลย ห้าสิบห้า ครับ ทีนี้ไปฝั่งตรงข้ามครับ ห้าสิบหก นะครับผม แล้วก็ตรงไปนิดนึง ก็จะเจออันที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ ถัดมาครับ เราจะวาร์ปอย่างต่อเนื่องเนาะ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะมาหน้า dungeon นะครับ เสร็จแล้วกลับหลังหันครับผม ขึ้นไปบนเนินข้างหน้าได้เลยครับ ก็จะเจอกับอันที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ ครับ หกสิบ ไปแล้วนะครับผม ทีนี้เรามาโซนทางด้านบนด้านขวามือตรงนี้บ้างครับ เริ่มจากวาร์ปกลางทะเลทางด้านขวาของเมืองได้เลยครับ พอวาร์ปมาถึงแล้วนะครับผม หันขวาแล้วก็ออกไปได้เลยครับผม เนินนี้เพียบเลย หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม ครับ ลงมาต่อครับ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า ว้าว เพียบเลยทุกคน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ว่ายลงมาอย่างต่อเนื่องครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ครับ ว่ายลงต่อเนื่องมาอีกนิดหนึ่งครับ เจ็ดสิบห้า ครับ ยังว่ายต่อเนื่องไปครับ ทางด้านขวามือนิดนึง เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ต่อเนื่องเลยครับผม ออกทางด้านขวาอย่างต่อเนื่อง เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ลงมาทางด้านล่างครับ แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบเอ็ด ครับผม โอ้โห อันนี้เก็บได้หลายอันเลยทีเดียว ทะเลฝั่งบนๆเนี่ยหมดแล้วนะครับผม ต่อมาครับ เรามาตรงกลางร่องตรงนี้บ้างครับ วาร์ปมาถึงแล้วนะครับ ว่ายตรงลงไปด้านล่างครับผม แล้วก็มุดลงไปด้านล่างนี้เลยครับ แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ ครับ และเราก็จะไปโซนสุดท้ายกันนะครับ ที่ตัวของหมู่บ้านเมลูซีนครับผม วาร์ปลงไปที่เสาวาร์ปด้านล่างของหมู่บ้านเมลูซีนได้เลยครับ แล้ววิ่งเข้าหมู่บ้านไปได้เลยครับ ออกมาทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอกับบ่อน้ำนะ ที่เราเจาะเอาไว้นะครับผม ว่ายดำลงไปได้เลยครับ ก็จะเจอกับอันที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แล้วก็ว่ายมาฝั่งตรงข้ามอันที่ แปดสิบเก้า อันสุดท้ายครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมด แปดสิบเก้า อันนะครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมด แปดสิบเก้า Romaritime Flower นะครับผมที่เรามาเก็บกันทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำครับผม อ่า ก็เรียกว่าเก็บไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายใช่ไหม ในน้ำเนี่ยไม่ต้องมานั่งตีน้ำอะไรเลย ว่ายๆเก็บแป๊บเดียวนะครับผม มีเยอะด้วยตั้ง แปดสิบเก้า อันต่อหนึ่งบ้านนะครับผม ก็เก็บบ้านเพื่อนเนี่ยก็ประมาณ สอง บ้านเท่านั้นครับ ก็ได้แล้วครบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด อัน เอาไปอัพเฟมิเนตกันครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบห้า Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็น้องโคโคมิเนี่ยก็ขอตัวไปแหวกว่ายในน้ำต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.